สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องรพี EP ที่ 840 ค่ะ 840 นะคะพี่ๆขาประจำ เย็นวันพุธนะคะพี่ขาวันพุธที่ 4 ค่ะ มิถุนายน 2568 นะคะ เช่นเคยจ้ะพี่จ๋าน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุดนะคะพี่ขาเย็นนี้ 31 รายการมีรายการพิเศษ 1 องค์ค่ะ1ถึง30 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะพี่ขา 099 084 1561 นะคะ 092 543 9610 ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้ะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะรายการที่1เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะปี 2511 ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะอายุ 82 ปีค่ะ200 บาทค่ะรายการที่2เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าสวยรายการที่2ค่ะ3เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ4เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ปี 2505 นะคะ รายการที่5เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ6จะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้ด้านหลัง2521นะคะ มียันแบบนี้ค่ะ รายการที่7จะเป็นเสมาหลวงปู่ทิมค่ะ ที่ระลึกในงาน ฉลองอายุครบ 8 รอบปี 18 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ รายการที่ 8 เป็นสมเด็จปกโพเก่าค่ะ ของสมเด็จโตนะคะพี่ขา ของสมเด็จโตค่ะ ด้านหลังมีแบบนี้เป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะ 9 เป็นนางพญาค่ะ 9 จะเป็นนางพญาเนื้อหาเก่าสวยค่ะ 10 จะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนลงยาค่ะ สวยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ มีโค้ดหมายเลขด้วย รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงโทรทักไลน์ได้เลยจ้ะพี่จ๋า 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ 11 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเหรียญพัดยศนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ปี 16 นะคะ รายการที่ 12 ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ 13 เป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ 14 ค่ะพี่ขาเป็นหนุมาน น้องระพีได้มาเป็นไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ เบานะคะพี่ขาเป็นเบาๆนะไม่ได้หนักค่ะ น่าจะเป็นเนื้อผงค่ะ 15 ค่ะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ด้านหลังนะคะ ปี 05 ค่ะ ที่ระลึกในงานสร้างพระเจดีย์ วัดวันดีนะคะ ปี 2505 ค่ะ 16 เป็นพระกิ่งค่ะ เป็นพระกิ่งของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รายการที่ 17 เป็นปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะ ลงรักแดงแบบนี้ค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณด้านหลังเป็นรูปท่านนั่งค่ะ เนื้อหาเก่าๆ 18 จะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อโสธร 2460 ค่ะ หลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะพี่นะ 2460 19 หลวงพ่อโสธรสองหน้าค่ะ 20 เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ พระผงหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ 21 ค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ มีฝังตะกรุดฝังเหรียญด้านหลังค่ะ รัฐบาลไทยแบบนี้นะคะ 22 เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหรียญเก่านะคะ ปี 2520 ค่ะ 23 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะ 24 เป็นรูปหล่อค่ะ หลวงพ่อเงิน มียันตรงหน้าอกแบบนี้นะคะ 25 ค่ะ เนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ อุดผงด้านบน 26 เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ปี 12 นะคะ เหรียญไตรมาสหลวงพ่อแพรค่ะ 27 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เลี่ยมสแตนเลสแบบนี้ค่ะ 28 ค่ะ สมเด็จแตกลายงา สวยนะพี่นะ สมเด็จแตกลายงา 29 ค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโก ปี 18 สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ มาคู่กับ 30 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 17 ค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท จัดส่งให้พี่ๆฟรีนะคะ วันนี้มีรายการพิเศษตอนเย็น 1 รายการเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีค่ะ ปี 19 มาพร้อมกล่องค่ะ ต่อโค้ดมีรอยจาน รุ่นสร้างบารมีปี 19 ค่ะ สวยค่ะ รอยจานชัดเจนเลยค่ะ 500 บาทจ้ะพี่จ๋า รายการพิเศษหลวงพ่อคูณนะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ 099 084 1561 จ้ะ 092 543 9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ